กำเข่า
แซ่บบ่
แซ่บ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับเฮาอีกแล้วนะคะกับช่อง ก้อยนบ in Korea ค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเฮ็ดหมูปิ้งกินกันนะคะแล้วก็ตำแซ่บแสบดากค่ะมื้อนี้ค่ะ ไปพบกันเลยจ้ามื้อนี้เฮาก็มา เฮ็ดหมูปิ้งกันนะคะอันนี้ก็คือเสียบไม้ไว้แล้วค่ะ พร้อมลงเตาจ้า อันนี้ก็ ใส่เตาอบนะคะอบเอาบ่ได้ใส่เตาปิ้งนะจ๊ะ พอเสร็จแล้วเราก็มาเรียง เรียงให้มันเข้าที่จ้ะ นี่จ้ะแล้วก็ปิด ฝาหม้อเลยจ้าใช้อุณหภูมิสองร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็ตั้งเวลาไปที่สามสิบนาทีจ้า ระหว่างรอเราก็มานั่งจิบไวน์ท่ากันนะคะ ซุมเจ้าเบิ่งหน้าผัวข้อยโลด <laughs> ตลกแดกนะคะตัวนี้ <laughs> ผัวข้อยเลาสิมักญ้องแหน่หน่อยหนึ่งเด้อค่ะ ไปค่ะบัดนี้ก็ ไปกลับด้านกันจ้ะ กลับด้านหมูปิ้งกันนะคะ เปิดออกมาหอมห่วยห่วย มึงเป็นตาแซ่บบ่คะ นี่ค่ะสุกแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาคีบใส่จานกันนะคะ นี่เปิดฝาออกมากินนี่โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ พร้อมกินเลยค่ะ นี่ค่ะ หมูปิ้งค่ะ สูตรฝีมือข้อยเองค่ะ แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินนะคะรุ่นนี้ แต่ก็ว่าก็คิดว่าแซ่บอยู่นะคะ น่าจะ แซ่บที่สุดแล้วค่ะนี่ นี่จ้าหมูปิ้งค่ะฝีมือข้อยเอง นี่จ้ะเป็นตากินบ่คะพี่แม่พี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะอันนี้ก็ตำแซ่บแสบดากค่ะแสบดากของแท้นะคะอันนี้ ตำปูปลาร้ากุ้งสดจ้า นี่รีวิวคนกินนะคะเบิ่งหน้าเลาโลดค่ะ แซ่บบ่แซ่บนะคะ ซุมเจ้าท่าเบิ่งคำข้าวเลาเด้อค่ะ ปั้นคำตาสวดค่ะคำนี้ คุยกับตำบักหุ่ง บู๊ย เข้ากันขนาด พู้นน่ะ คำบักใหญ่ แซ่บบ่คะ <laughs> เบิ่งหน้าตาเอาโลดค่ะ แซ่บบ่แซ่บ นี่ค่ะ ตำแซบแสบดากค่ะ ฝีมือข้อยเองนะคะทั้งหมดนี้ พอได้เป็นแม่บ้านแม่เรือนนำเขาอยู่ดอกค่ะ เนี่ย เหมือนเบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่น มื้อนี้ก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปค่ะ ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ